จังสิปัง ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว เพิ่นมักเฮารอยยิ้มของเฮา ให้เฮายิ้มอย่าเฮ็ดเพิ่นเนาะบ้านรกบ้านไกล ก็เฮ็ดไว้เปิด เปิดไว้ เปิดประตูแต่ว่าเวลานอนก็ ปิดไว้อยู่เพราะว่าอย่าทางก็ตัดไปฮอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปฮอดพูนฮอดอำเภอฮอดจังหวัดพุ่นฮอดอุบลฮอดศรีสะเกษพุ่นน่ะผ่านหน้าบ้านหน้าหน้ากล่องใส่มือถือ เพราะว่าโทรศัพท์ก็เป็นมือถืออยู่แล้วแม่นบ่ คนก็ต้องถือเอานำลกไก่เด้อพี่น้องลกไก่ ลกไก่ของคุณ การรับชมเด้ออย่าลืมนะคะวางหัวใจให้กันด้วยกันกันด้วยนะคะถ้าคลิปไหนมีประโยชน์มีสาระมากก็แชร์ให้กันอย่าลืมนะฝากแชร์กล่องใส่มือถือ เพราะว่าโทรศัพท์ก็เป็นมือถืออยู่แล้วแม่นบ่ คนก็ต้องถือเอานำลกไก่เด้อพี่น้องลกไก่ ลกไก่ของคุณ โอ้ดีๆเด้อพี่น้องคะ ไปรับเด้อยามมื้อเช้าสองโมงครึ่ง หน้าอย่างนี้แหละของแท้ของจริง ไม่ต้องอ้างอิงเป็นของใครของเรานี่เอง เนาะ ของเฮาหน้าโบสถ์เด้อพี่น้องค่ะเพื่อนๆขอโทษเด้อบ่ได้ใส่ครับจังสิปัง ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว เพิ่นมักเฮารอยยิ้มของเฮา ให้เฮายิ้มอย่าเฮ็ดนี่เขาอยู่ทงหน้าพี่เบิร์ด ทงหน้าก็เจริญแล้วไปรับน้ำกันเด้อมื้อละชั่วโมงค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ได้ มาเว้าเอาหน้าสแกนนี่ล่ะมาเบิ่งโลกไก่มาเว้าอิหยัง ไปรับน้ำกันเด้อมื้อละชั่วโมงค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ได้ มาเว้าเอาหน้าสแกนนี่ล่ะมาเบิ่งโลกไก่มาเว้าอิหยัง อ่าแล้วพี่พ่อนไปนี่เที่ยงแล้วพี่พ่อนไปนี่ ไปหอดพูน ไปทั่วหน้าจักไปเพราะว่าลัดแล้วเฮ็ดหนทางลัดไปแหละลัดป่าลัด หน้าอย่างนี้แหละของแท้ของจริง ไม่ต้องอ้างอิงเป็นของใครของเรานี่เอง เนาะ ของเฮาฝาก กดหัวใจให้ด้วยแล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ฝากดูผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะความรู้น้อยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เบิ่งรถไกลเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองค่ะ บ้าน ค่ะขอบคุณในการฝาก กดหัวใจให้ด้วยแล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ฝากดูผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหน้าอย่างนี้แหละของแท้ของจริง ไม่ต้องอ้างอิงเป็นของใครของเรานี่เอง เนาะ ของเฮา นาทีสองนาทีก็มีค่า ให้ดูหน้า คนไปใช่ไหมจ๊ะ ดูรับส้มเด้ออย่าลืมนะคะวางหัวใจให้กันด้วยกันกันด้วยนะคะถ้าคลิปไหนมีประโยชน์มีสาระมากก็แชร์ให้กันอย่าลืมนะฝากแชร์ เถียงก็คือเฮือนเฮือนก็คือเถียงค่ะ ออกมาอยู่ทงไฮทงหน้าเดี๋ยวนี้เขาออกมาอยู่ทงหน้าเบิดละพี่น้องคะในบ้านนั้นเป็นเป็นบ้าน <laughs> อ่าแล้วพี่พ่อนไปนี่เถียงแล้วพี่พ่อนไปนี่ ไปหอดพูน ไปทัวหน้าจักไปพอว่าลัดเลี้ยวเฮ็ดหนทางลัดไปแหละลัดปลาลัดหน้าอย่างนี้แหละของแท้ของจริง ไม่ต้องอ้างอิงเป็นของใครของเรานี่เอง เนาะ ของเฮาหมาเขาไปกวน ปิดไว้ยังมือสามารถก็เปิดเปิดเพิ่นก็ออกหาอยากหากินธุระอีหยังก็บ่มีผู้เขาไปในบ้าน ย่ามอันนาเวียกนำบ่เขาไปโลดในบ้านบ่เห็นคนดอกเงียบมิดซิลี คือบ้านล่างนี่แล้วพี่พ่อนไปนี่เถียงแล้วพี่พ่อนไปนี่ ไปหอดพูน ไปทัวหน้าจักไปพอว่าลัดเลี้ยวเฮ็ดหนทางลัดไปแหละลัดป่าลัดทางก็ตัดไปหอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปหอดพูนหอดอำเภอหอดจังหวัดพุ่นหอดอุบลหอดศรีสะเกษพุ่นน่ะผ่านหน้าบ้านหน้านักกับบ้านเขาให้เพิ่นกินเพิ่นก็ไปหากินแมงไหม้แมงหยังอยู่นำมื้อนี่ อ่า โลกเฮ็ดโลกไก่ไว้ เฮือนกำลังบ่ใหญ่ดอกค่ะ ค่ะ หน้าโบสถ์เด้อพี่น้องค่ะเพื่อนๆขอโทษเด้อบ่ได้ใส่ครับไปรับน้ำกันเด้อมื้อละชั่วโมงค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ได้ มาเว้าเอาหน้าสแกนนี่ล่ะมาเบิ่งโลกไก่มาเว้าอิหยัง ว่ามันสิเป็นบ้านร้างแล้วอยู่ในบ้านนั่น ผู้ใดก็ได้ออกมาอยู่ทงไฮ่ทงหน้ามาเฮ็ดเถียงเฮ็ดเฮือนอยู่หน้า เทื่อก็คือเถียงเถียงก็คือหน้าถ้าว่าเป็นงานเป็นการบ่มีไปรับน้ำกันเด้อมื้อละชั่วโมงค่ะฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ได้ มาเว้าเอาหน้าสแกนนี่ล่ะมาเบิ่งโลกไก่มาเว้าอิหยัง ค่ะ รับชมเด้ออย่าลืมนะคะวางหัวใจให้กันด้วยกันกันด้วยนะคะถ้าคลิปไหนมีประโยชน์มีสาระมากก็แชร์ให้กันอย่าลืมนะฝากแชร์ทางกระตัดไปหอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปหอดพูนหอดอำเภอหอดจังหวัดพุ่นหอดอุบลหอดศรีสะเกษพุ่นน่ะผ่านหน้าบ้านหน้านา เถียงก็คือเฮือนเฮือนก็คือเถียงค่ะ ออกมาอยู่ทงไฮทงหน้าเดี๋ยวนี้เขาออกมาอยู่ทงหน้าเบิดละพี่น้องคะ ในบ้านนั้นเป็นเป็นบ้าน <laughs> ความรู้น้อยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เบิ่งรถไกลเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองค่ะ บ้าน ค่ะขอบคุณในการความรู้น้อยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เบิ่งรกไก่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองค่ะ บ้าน ค่ะ ขอบคุณในการแล้วพี่พ่อนไปนี่เทียงแล้วพี่พ่อนไปนี่ ไปหอดพูน ไปทั่วหน้าจักไปเพราะว่าลัดแล้วเฮ็ดหนทางลัดไปแหละลัดป่าลัดเฮานี่เอง เอาหน้าเฮานี่ออกกล้อง บ่ต้องเอาหยังมากมาย ยิ้มรับยิ้มสู่กล้องทางก็ตัดไปหอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปหอดพูนหอดอำเภอหอดจังหวัดพุ่นหอดอุบลหอดศรีสะเกษพุ่นน่ะผ่านหน้าบ้านหน้านักฝาก อ่ากดหัวใจให้ด้วยแล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ฝากดูผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสามนาทีพุ่นละเนาะ โอ้ย เพราะว่าเลยมาแล้วเลยต้องมาตั้งสี่สิบกว่าแล้วจะห้าสิบแล้วจะอันนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งโคตรบ้านนี่ไปรับความลูกไก่เวลาฝนตก ฝนตกไก่ก็ได้หลบอยู่หัน ไก่ก็ได้หลบฝนตกไก่ก็เข้าไปหลบ การรับชมเด้ออย่าลืมนะคะ วางหัวใจให้กันด้วยกันกันด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนมีประโยชน์มีสาระมาก ก็แชร์ให้กันอย่าลืมนะฝากแชร์กล่องใส่มือถือ เพราะว่าโทรศัพท์ก็เป็นมือถืออยู่แล้วแม่นบ่ คนก็ต้องถือเอานำโลกไก่เด้อพี่น้องโลกไก่ โลกไก่ ดงไปแล้วค่ะ เห็นหนทางลัดไป เอาว่าเสียสองนาทีกายมาแล้วกายมาแล้วกายก็เอาไปต่อเนาะเอาต่อจนให้หอด ครบ นาทีสองนาทีก็มีค่า ให้ดูหน้า คนไปใช่ไหมจ๊ะ ดูสามนาทีพุ่นละเนาะ โอ้ย เพราะว่าเลยมาแล้วเลยต้องมาตั้งสี่สิบกว่าแล้วจะห้าสิบแล้วจะอันนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งโคตรบ้านนี่ไปรับความรับส้มเด้ออย่าลืมนะคะ วางหัวใจให้กันด้วยกันกันด้วยนะคะ ถ้าคลิปไหนมีประโยชน์มีสาระมาก ก็แชร์ให้กันอย่าลืมนะฝากแชร์หนาบูดเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อนๆขอโทษเด้อบ่ได้ใส่ค่ะเฮานี่เอง เอาหน้าเฮานี่ออกกล้อง บ่ต้องเอาหยังมากมาย ยิ้มรับยิ้มสู่กล้อง ว่ามันสิเป็นบ้านร้างแล้วอยู่ในบ้านนั่น ผู้ใดก็ได้ออกมาอยู่ทงไฮ่ทงหน้ามาเฮ็ดเถียงเฮ็ดเฮือนอยู่หน้า เพื่อก็คือเถียงเถียงก็คือหน้าถ้าว่าเป็นงานเป็นการบ่มีฝาก อ่ากดหัวใจให้ด้วย แล้วคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ฝากดูผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพิ่นเนาะบ้านลกบ้านไก่ ก็เฮ็ดไว้เปิด เปิดไว้ เปิดประตูแต่ว่าเวลานอนก็ ปิดไว้อยู่เพราะว่าญาติก็ว่านข้าวให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ไปหากินแมงไม้แมงหยังอยู่นำมื้อนี้ อ่า โลกเฮ็ดโลกไก่ไว้ เฮือนกำลังบ่ใหญ่ดอกหน้าบูดเด้อพี่น้องค่ะเพื่อนๆขอโทษเด้อบ่ได้ใส่ครับก็ว่านข้าวให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ไปหากินแมงไม้แมงหยังอยู่นำมื้อนี้ อ่า โลกเฮ็ดโลกไก่ไว้ เฮือนกำลังบ่ใหญ่ดอกทางก็ตัดไปฮอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปฮอดพูนฮอดอำเภอฮอดจังหวัดพุ่นฮอดอุบลฮอดศรีสะเกษพุ่นน่ะผ่านหน้าบ้านหน้าเฮานี่เอง เอาหน้าเฮานี่ออกกล้อง บ่ต้องเอาหยังมากมาย ยิ้มรับยิ้มสู่กล้องอ่า หน้าอย่างนี้แหละของแท้ของจริง ไม่ต้องอ้างอิงเป็นของใครของเรานี่เอง เนาะ ของเฮานี่เอง เอาหน้าเฮานี่ออกกล้อง บ่ต้องเอาหยังมากมาย ยิ้มรับยิ้มสู่กล้อง ความรู้น้อยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้เบิ่งรถไกลเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองค่ะ บ้าน ค่ะ ขอบคุณในการทางกระตัดไปหอดพูนทางนั่นก็ได้ทางก็ไปหอดพูนหอด